มาจ้า วันนี้จะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ Galaxy Tab S9 Series ที่สามารถใช้ AI ได้แล้วตอนนี้ Tab S9 Series เป็นแท็บเล็ตสำหรับสายทำงาน มีปากกาแถมมาให้ด้วย แล้วก็ใช้งานแบบง่ายๆ โดย Multi Windows สามารถทำงานไปด้วยดู YouTube ไปด้วย หรือว่าจะเป็นการตอบแชทตอบไลน์ไปด้วย ง่ายยิ่งขึ้นเลยค่ะ และตอนนี้ Galaxy Tab S9 Series ก็สามารถใช้ AI ได้แล้วนะ อย่างเช่นตัวนี้ใช้เป็น Browser Assist ในการแปลบทความภาษาอังกฤษได้ง่ายๆเลย ไม่ต้องเสียเวลาไปแปลทีละตัว ก็แค่กด AI แล้วก็กดคำว่าแปล แค่นี้เราก็อ่านบทความได้ง่าย แปลบทความมาแบบรวดเร็วเลยจ้า แล้วก็สามารถที่จะคัดลอกข้อความ ตัวนี้ไปไว้ที่ Samsung Note เพื่อที่จะทำการจัดเรียงหน้าให้ง่ายขึ้น โดยใช้ Galaxy AI Note Assist ในการจัดเรียงหน้าได้อีกด้วย แค่นี้ก็ได้ทำงานที่ง่ายขึ้นแล้วประหยัดเวลามากยิ่งขึ้นอีกด้วย ถ้านอกจากทำงานแล้วเราชอบหาสถานที่ท่องเที่ยวใหม่ๆ ก็สามารถหาได้ง่ายๆ อย่างแชทกับเพื่อนอยู่แบบนี้แล้วเพื่อนส่งรูปมาให้ ถ้าอยากรู้ว่าสถานที่นี้อยู่ที่ไหน ก็แค่ทำได้ง่ายๆ เพียงกดปุ่ม Home ค้างไว้ เสร็จแล้ววงในส่วนที่เราต้องการหาได้เลย แค่นี้ก็จะขึ้นสถานที่ท่องเที่ยว แล้วก็บอกเลยว่าอยู่ที่ไหน อยู่จังหวัดอะไร เราก็ไปได้ง่ายๆ ไม่ต้องเสียเวลาไปหาสลับแอปในการหาข้อมูลอีกต่อไปเลย ง่ายใช่ไหมล่ะ
Wow.
แล้วยิ่งตอนนี้เพื่อนเราก็เป็นชาวต่างชาติอีกซะด้วย เวลาจะคุยกันทีก็ลำบาก แต่ก็สบายใจได้เลย เพราะตอนนี้เรามี Chat Assist ที่สามารถแปลได้เลย ว่าเขาพูดอะไรมา ต่อให้พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษญี่ปุ่นฝรั่งเศส เราก็สบายเลยจ้า ตอนนี้ตอบแบบมืออาชีพไปเลยค่ะ ถ้าทำงานแล้วมันเครียดก็มาผ่อนคลายโดยการดูซีรีส์ดูหนังอยู่ทั่วไป แต่ถ้าเกิดมีตัวช่วยบัตร Fc ในการฟังเสียงให้ได้อรรถรสมากยิ่งขึ้น ระบบตัดเสียงรบกวนดีมากตัวนี้บอกเลยว่าไม่มีเสียงอะไรมารบกวนอย่างแน่นอน และตอนนี้น้องมีโปรโมชั่นลดเหลือ 1,999 บาทเท่านั้น บอกเลยถ้าไม่มีไม่ได้แล้วนะ นอกจากได้ Galaxy Tab ที่สุดล้ำแล้ว สิทธิประโยชน์ก็มีอีกมากมาย อย่างเช่น Samsung Member เนี่ยให้ลูกค้าสามารถที่จะใช้ส่วนลดจาก Galaxy Gift ได้อีกด้วย
Wow.
ไม่ว่าจะเป็นการกินการเที่ยวการดื่ม ก็สามารถทำได้ง่ายๆเลย ลูกค้าท่านใดที่สนใจแต่ไม่มีบัตรเครดิต ก็ใช้แค่เพียงบัตรประชาชนใบเดียว มาใช้กับ Samsung Finance Plus มีดอกเบี้ยแค่ 0.87%เท่านั้น สามารถผ่อนได้ทั้งแท็บ S9 Series แล้วก็หูฟังบัตร FE สามารถผ่อนไปพร้อมกันได้เลย หรือรวมไปถึง Samsung Care Plus ก็สามารถผ่อนร่วมกันได้แล้วนะจ๊ะ ถ้าใครสนใจเข้ามาเช็คที่ช็อป Samsung Robinson ปราจีนบุรีได้เลย และมาเป็นเจ้าของ Galaxy Tab S9 Series และหูฟังบัตร FE ไปด้วยกันนะคะ